เพิ่งจะออกจากโรงพยาบาลก่อนหน้านี้ไปได้ไม่นานนะครับสำหรับอดีตนางเอกสาวคุณนิ้ง กุลสตรีครับล่าสุดก็ทำเอาแฟนๆเนี่ยตกอกตกใจกันยกใหญ่เลยทีเดียวเมื่อเจ้าตัวหวนกลับไปแอดมิดรักษาตัวที่โรงพยาบาลอีกครั้งหนึ่งโดยเจ้าตัวนะครับได้โพสต์เล่าถึงอาการล่าสุดโดยใช้ภาพเป็นภาพคู่กับสามีตั้งแต่สมัยแต่งงานนะครับแล้วก็ไปเที่ยวทริปต่างๆเพื่อเป็นการขอบคุณอีกฝ่ายครับที่คอยอยู่เคียงข้างมีข้อความว่าขอบคุณสามีคู่ชีวิตที่คอยเอาใจใส่และอยู่ดูแลกันไม่ห่างตลอดระยะเวลาที่คบกัน
ตอนนี้นะคะกลับมาแอดมิดด่วนอีกแล้วค่ะ เมื่อเย็นวันอาทิตย์ที่ผ่านมา เพราะว่าถ่ายเป็นเลือดเยอะมากพอสมควร แต่โชคดีนะคะ ได้มีการส่องกล้องแบบเร่งด่วนค่ะ ไม่ต้องรอคิววันที่สองของอาจารย์หมอ เพื่อตัดชิ้นเนื้อในลำไส้ใหญ่ไปตรวจ ตอนนี้กำลังให้เลือดถุงที่สี่ และวิตามินเค เพื่อทำให้เลือดนั้นแข็งตัว อดีตนางเอกสาวนะคะ ยังบอกอีกด้วยว่าส่วนมากเนี่ยเป็นโรคแทรกซ้อนทั้งนั้นค่ะ โรคเลือดเนี่ยที่เป็นก็คุมอยู่ค่ะ แค่ทานยาแล้วก็ follow up เท่านั้น และยังทิ้งท้ายด้วยนะคะว่าขอบคุณทุกคนที่บริจาคเลือดให้ เพราะว่าโรคไขกระดูกบกพร่องที่ตนเป็นไม่สามารถสร้างเกล็ดเลือดได้ด้วยตนเองค่ะ ทีมข่าวก็ต้องขอส่งกำลังใจนะคะ แล้วก็เอาใจช่วยอีกแรงให้คุณนิ้งนั้นแข็งแรง แล้วก็หายไวๆด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง True Insight เอช ดี ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เอช ดี นะคะ และช่องทางอื่นๆอีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ